เทศบาลตำบลพนม วิสัยทัศน์ในการพัฒนา พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดี มีความรู้รอบด้าน การบริหารก้าวไกล อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เทศบาลตำบลพนม เป็นเทศบาลตำบลขนาดกลาง ในการบริหารงานด้านการให้บริการสาธารณะ และการบำบัดทุกข์บำรุงสุขต่างๆให้แก่ประชาชน ให้บรรลุผลสำเร็จและมีประสิทธิภาพสูงสุด เทศบาลตำบลพนม ตั้งอยู่ที่หลักกิโลเมตรที่ เจ็ดสิบเอ็ด ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สี่ศูนย์หนึ่ง สายสุราษฎร์ตะกั่วป่า ห่างจากตัวจังหวัดสุราษฎร์ธานีประมาณ แปดสิบสอง กิโลเมตร มีเนื้อที่ทั้งหมดประมาณ เจ็ดสิบห้า ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ สี่หมื่นหกพันแปดร้อย ไร่ อาณาเขตการปกครองครอบคลุมพื้นที่ของหมู่ที่หนึ่ง หมู่ที่สอง หมู่ที่สาม หมู่ที่สิบสาม ตำบลพนม และหมู่ที่หนึ่ง หมู่ที่สอง หมู่ที่สาม หมู่ที่สี่ หมู่ที่ห้า ตำบลพังการ ปัจจุบันได้จัดตั้งและแบ่งเขตชุมชนออกเป็นสิบชุมชนดังนี้ ชุมชนตลาดพนม มีพื้นที่อยู่ในหมู่ที่หนึ่ง ตำบลพนม ชุมชนพิทักษ์ มีพื้นที่อยู่ในหมู่ที่หนึ่ง ตำบลพนม ชุมชนวัดพนม มีพื้นที่อยู่ในหมู่ที่สอง ตำบลพนม ชุมชนบ้านพนม มีพื้นที่อยู่ในหมู่ที่สาม ตำบลพนม ชุมชนสุรัสดาภิรมย์ มีพื้นที่อยู่ในหมู่ที่สิบสาม ตำบลพนม ชุมชนบ้านพังการล่าง มีพื้นที่อยู่ในหมู่ที่หนึ่ง ตำบลพังการ ชุมชนบ้านพังการเหนือ หมู่ที่สอง ตำบลพังการ ชุมชนบ้านช่องม้าเหลียว หมู่ที่สาม ตำบลพังการ ชุมชนบ้านปากบางยวน หมู่ที่สี่ ตำบลพังการ ชุมชนบ้านบางยวน หมู่ที่ห้า ตำบลพังการ ประชากรในเขตเทศบาลตำบลพนม รวม ห้าพันหกสิบเจ็ด คน แยกเป็นชาย สองพันห้าร้อยสี่สิบหก คน หญิง สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด คน จำนวนครัวเรือน หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด ครัวเรือน ราษฎรส่วนใหญ่ในเขตเทศบาลตำบลพนม ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ผลผลิตที่สำคัญได้แก่ ยางพารา ปาล์มน้ำมัน และผลไม้ที่มีอยู่ในพื้นที่ในด้านการท่องเที่ยว เทศบาลตำบลพนม มีสถานที่ท่องเที่ยวจำนวนสองแห่งคือ สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ รเก้า บริเวณที่ว่าการอำเภอพนม ท่าชมปลาวัดพนม ในด้านการศึกษาเทศบาลตำบลพนมได้ให้ความสำคัญมากเป็นอย่างยิ่ง ปัจจุบันมีสถานศึกษาในเขตเทศบาลดังนี้ การศึกษาระดับก่อนวัยเรียน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เทศบาลตำบลพนม สถานศึกษาที่จัดการศึกษาระดับก่อนประถมศึกษาถึงระดับประถมศึกษาจำนวนสามแห่ง คือ โรงเรียนวัดพนม โรงเรียนชุมชนบ้านช่องม้าเหลียว และโรงเรียนบ้านพังการ สถานศึกษาที่จัดการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจำนวนสองแห่ง คือ โรงเรียนพนมศึกษา และโรงเรียนมัธยมเปี่ยมรัก สถานศึกษาที่จัดการศึกษาระดับอาชีวศึกษาจำนวนหนึ่งแห่ง คือ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสุราษฎร์ธานี สถานศึกษาที่จัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจำนวนหนึ่งแห่ง คือ ศูนย์ส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอพนม โรงพยาบาลชุมชนขนาด สามสิบ เตียงจำนวนหนึ่งแห่ง คือ โรงพยาบาลพนม สำนักงานสาธารณสุขจำนวนหนึ่งแห่ง คือ สำนักงานสาธารณสุขอำเภอพนม สถานีอนามัยจำนวนหนึ่งแห่ง คือ สถานีอนามัยตำบลพนม หน่วยควบคุมโรคติดต่อนำโดยแมลงที่สาม อำเภอพนม จังหวัดสุราษฎร์ธานี ด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เทศบาลตำบลพนม โดยสภาพแวดล้อมทั่วไปมีอากาศบริสุทธิ์ เนื่องจากยังคงความเป็นธรรมชาติทั้งในส่วนของทรัพยากรน้ำในเขตเทศบาลตำบลพนม มีลำคลองและลำบาง ทรัพยากรป่าไม้ มีทรัพยากรป่าไม้ที่มีคุณค่า และมีการปลูกป่าชุมชนในพื้นที่ คือธนาคารต้นไม้ เทศบาลตำบลพนม จัดตั้งตามพระราชบัญญัติเทศบาล พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก แก้ไขเพิ่มเติม ฉบับที่ สิบสาม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ประกอบด้วยโครงสร้างสองส่วนคือ คณะบริหารเทศบาลตำบลพนม สภาเทศบาลตำบลพนม คณะบริหารเทศบาลตำบลพนม บริหารงานโดย นายปราโมทชูเพชร นายกเทศมนตรี
สวัสดีครับผมปราโมทชูเพชรนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลพนมในการปฏิบัติงานของเทศบาลตำบลพนมจะยึดหลักธรรมาภิบาลโดยมีประชาชนเป็นส่วนกลางมีหลักนิติธรรมหมายถึงการปฏิบัติตามกฎหมายระเบียบและข้อบังคับต่างๆหลักคุณธรรมหมายถึงการยึดมั่นในความถูกต้องดีงามการส่งเสริมให้พนักงานพัฒนาตนเองไปพร้อมๆกันด้วยหลักความโปร่งใสหมายถึงการทำงานมีกระบวนการให้ประชาชนตรวจสอบความถูกต้องอย่างชัดเจน หลักการมีส่วนร่วมหมายถึงการให้โอกาสบุคลากรหรือผู้ที่มีความเกี่ยวข้องเข้ามามีส่วนร่วมทางการบริหารจัดการเกี่ยวกับการตัดสินใจเรื่องต่างๆเช่นเป็นคณะกรรมการคณะอนุกรรมการและคณะทำงานโดยให้ข้อมูลแสดงความคิดเห็นแนะนำปรึกษารวมวางแผนหลักความรับผิดชอบ หมายถึงการตระหนักในสิทธิและหน้าที่ความสำนึกในการรับผิดชอบต่อสังคมการใส่ใจปัญหาการบริหารจัดการการกระตือรือร้นในการแก้ปัญหาและเคารพในความคิดเห็นที่แตกต่างหลักความคุ้มค่าหมายถึงการบริหารจัดการและใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ส่วนรวมและรักษาทรัพยากรชาติให้สมบูรณ์ยั่งยืนที่สุด
สำนักปลัดเทศบาลมีหน้าที่รับผิดชอบเกี่ยวกับราชการทั่วไปของเทศบาลรวมทั้งกำกับและเร่งรัดการปฏิบัติราชการของส่วนราชการในเทศบาลให้เป็นไปตามนโยบายแนวทางและแผนการปฏิบัติราชการของเทศบาลแบ่งการบริหารภายในเป็นสองฝ่าย ฝ่ายปกครองมีหน้าที่บริหารงานเกี่ยวกับ งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย งานนิติการดำเนินการเกี่ยวกับการตรวจสอบดูแลงานกฎหมาย งานทะเบียนราษฎร์ให้บริการในการรับแจ้งการย้ายการแจ้งเกิดและการแจ้งตายการออกเลขที่บ้านฝ่ายอำนวยการมีหน้าที่บริหารงานทั่วไป งานการศึกษาโดยจัดให้มีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กการส่งเสริมสนับสนุนสถานศึกษาในเขตเทศบาลและการส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมประเพณีต่างๆงานสวัสดิการและสังคมสงเคราะห์ส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาศักยภาพผู้สูงอายุผู้พิการผู้ด้อยโอกาสและกลุ่มอาชีพ งานวิเคราะห์นโยบายและแผนดำเนินการจัดทำแผนเพื่อพัฒนาองค์กรงบประมาณประจำปีรายงานผลการดำเนินงานต่างๆ กองคลังมีหน้าที่ความรับผิดชอบเกี่ยวกับการจ่ายการรับการนำส่งเงินการเก็บรักษาเงินและเอกสารทางการเงินการตรวจสอบใบสำคัญฎีกา งานเกี่ยวกับการจัดทำงบประมาณฐานะทางการเงินการคลังงานจัดเก็บรายได้ภายใต้หลักการยึดหลักธรรมาภิบาลบริการเพื่อประชาชน กองช่างมีหน้าที่เกี่ยวกับการสำรวจการออกแบบการจัดทำข้อมูลด้านวิศวกรรมการตรวจสอบการก่อสร้าง งานการควบคุมอาคารตามระเบียบกฎหมายงานแผนงานปฏิบัติงานการก่อสร้างและซ่อมแซมบำรุง กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมมีหน้าที่เกี่ยวกับส่งเสริมสุขภาพและอนามัยการป้องกันโรคติดต่อและงานอื่นๆเกี่ยวกับการให้บริการด้านสาธารณสุข กองการประปามีหน้าที่ความรับผิดชอบดูแลการให้บริการด้านสาธารณูปโภคในด้านน้ำประปา กองการประปาได้ดำเนินการก่อสร้างระบบผลิตน้ำประปาแบบผิวดินขนาดใหญ่พิเศษ ก่อสร้างเมื่อปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่หมู่ที่สอง ตำบลพังการ ทั้งนี้กองการประปาได้ดำเนินการควบคุมการผลิตและการจำหน่ายน้ำประปา การติดตั้งประปาเพื่อให้สามารถบริการประชาชนได้อย่างทั่วถึง เทศบาลตำบลพนมมุ่งมั่นจริงใจเพื่อที่จะพัฒนาองค์กร ซึ่งจะนำไปสู่ความอยู่ดีกินดี สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีจิตใจที่มั่นคง และรายได้ที่ยั่งยืน นี่คือหลักประกันที่ทางคณะบริหารและข้าราชการเทศบาลตำบลพนมได้สัญญา ซึ่งเป็นข้อผูกพันที่จะต้องปฏิบัติต่อพี่น้องประชาชน ในเขตเทศบาลตำบลพนมต่อไป